ในปัจจุบันนอกจากสังคมไทยจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุแล้ว ตลอดช่วง 10 ปีที่ผ่านมา สังคมไทยยังคงพบเจอกับปัญหากลุ่มโรคติดต่อไม่เรื้อรัง NCD ซึ่งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับหนึ่งของคนไทย โดยสาเหตุหลักเกิดขึ้นจากพฤติกรรมเสี่ยงต่างๆ ในการดำเนินชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการรับประทานอาหารรสจัด หวานจัด เค็มจัด อาหารที่มีไขมันสูง อาหารปิ้งย่าง การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การสูบบุหรี่ การไม่ออกกำลังกาย การนอนดึก การมีความเครียดสูง และการรับประทานยาโดยไม่ปรึกษาแพทย์
สำหรับที่มานะครับของโครงการอบจ.นะครับ ด้านสุขภาพครั้งนี้เนี่ย ก็เกิดจากนโยบายของท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ท่านเรวัต อารีรอบนะครับ ซึ่งท่านเองก็มีความปรารถนาจะให้พี่น้องชาวภูเก็ตสุขภาพดี เราก็แก้ปัญหาที่คนภูเก็ตเราเนี่ยได้รับผลกระทบมาตลอดก็คือเรื่องของ โรค NCD นะครับหรือถ้าเป็นภาษาไทยก็คือ โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ซึ่งเราคงเคยได้ยินมาบ้างแล้วนะครับพี่น้องชาวภูเก็ตป่วยซะ เกิน 50% เลย ซึ่งประกอบไปด้วยโรคความดันเบาหวานนะครับซึ่งเป็นโรคพื้นฐานหลักนะที่เราคัดกรองประชาชนอยู่ในขณะนี้
โรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต ภายใต้การนำของนายเรวัต อารีรอบ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต จึงจัดทำโครงการภูเก็ตแคร์ ภูเก็ตหยัดได้ เพื่อส่งเสริมสุขภาพ ป้องกัน ควบคุมโรค และรักษาพยาบาลต่างๆ พร้อมประสานการทำงานกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ซึ่งจะช่วยดูแลผู้ป่วยเรื้อรัง ผู้พิการ และกลุ่มโรคติดต่อไม่เรื้อรังในจังหวัดภูเก็ตให้มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี และยังสามารถดูแลตัวเองได้อีกด้วย
ทีนี้ใน NCD เนี่ยนะหลังจากที่ผมได้รับนโยบายมาเนี่ย เป็นปัญหาที่ไม่ได้ง่ายนะครับในการแก้เพราะว่ามันต้องปรับตัวพฤติกรรมของประชาชน แต่การใน concept ของท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับอยากจะมาพัฒนาระบบสุขภาพของจังหวัดภูเก็ตเนี่ย ให้เป็นระบบที่ดูแลคนได้อย่างยั่งยืนนะครับ ผมเองก็ได้ศึกษาถึง ปัจจัยนะครับที่จะนำมาเป็นตัวก็เรียกเป้าหมายหลัก นะฮะ ก็คือเรื่องของสุขภาพดีอายุยืนยาวได้ข้อสรุปนะครับว่าปัจจัยอายุยืนมี3ข้อหลักๆปัจจัยแรกนะครับก็คือเรื่องของ ปฏิสัมพันธ์กับคนในครอบครัวนะฮะที่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิด นะครับซึ่งต้องเป็นความใกล้ชิดที่มีความสุขด้วยเนี่ย อันนี้เป็นปัจจัยอายุยืนอันดับที่1 ปัจจัยที่ตัวที่2ก็คือความสัมพันธ์หรือปฏิสัมพันธ์กับคนในสังคม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนบ้านเพื่อนร่วมงาน หรือในกิจกรรมต่างๆที่ท่านออกไปนอกบ้านเกี่ยวข้องด้วยเนี่ย ถ้ามีความสัมพันธ์ที่ดีมันก็จะป้องกันความโดดเดี่ยว ซึ่งก็เป็นเหตุหลักของ การที่ทำให้เกิดโรคซึมเศร้านะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยก็เห็นจะเป็นโรคทั้งหลายในกลุ่มของ3อนะครับก็คือเรื่องของอาหารออกกำลังกายและก็อารมณ์ นะฮะซึ่งก็สอดคล้องกับนโยบายของท่านนายกที่ต้องการผลักดันเรื่องแก้ไขปัญหา NCD ในจังหวัดภูเก็ตซึ่ง ทั้งประเทศเนี่ยมีผู้เสียชีวิตปีหนึ่งมากกว่าโควิดอย่างมากก็คือปีละประมาณ 370,000 กว่าคน
โครงการภูเก็ตแคร์ภูเก็ตหยัดได้ เป็นโครงการจัดระบบข้อมูลของคนในจังหวัดภูเก็ต เพื่อแบ่งกลุ่มสุขภาพ และดำเนินการดูแลตามปัญหาสุขภาพของแต่ละคน โดยยึดหลัก 3 อ เพื่อกระตุ้นการปรับพฤติกรรมการดำเนินชีวิต เช่น การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ครบ 5 หมู่ เน้นการรับประทานผัก ผลไม้ หลีกเลี่ยงการรับประทานอาหารรสหวานจัด เค็มจัด อาหารมัน รวมถึงอาหารปิ้งย่าง กระตุ้นการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ งดสูบบุหรี่ พักผ่อนให้เพียงพอ และจัดทำสายด่วนสุขภาพจิต เพื่อปรึกษาปัญหาสุขภาพจิตของประชาชน โดยมีเจ้าหน้าที่ดูแลเบื้องต้น เมื่ออาการรุนแรง จะส่งเข้าสู่ระบบเพื่อพบแพทย์ และรักษาอย่างต่อเนื่อง แต่เมื่อมีอาการไม่รุนแรง จะให้การจัดการดูแลตามมาตรฐานของท้องถิ่น แต่สำหรับผู้ป่วยติดเตียง ผู้พิการ ผู้ป่วยติดเตียงจากโครงการภูเก็ตแคร์ก่อนหน้านี้ เรายังคงดูแลท่านเหมือนเดิมอย่างต่อเนื่อง และจะประสานให้ความร่วมมือกับท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ เพื่อขึ้นทะเบียนท่านตามหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เพื่อให้ได้รับการดูแลจากท้องถิ่น ทั้งการเบิกจ่ายในส่วนราชการ ซื้อเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ต่างๆ หากพบปัญหาอุปสรรคที่ไม่สามารถรับความสะดวกได้ รบกวนแจ้งทางท้องถิ่นของท่าน เพื่อให้ทางท้องถิ่นประสานกับทางอบจ.ภูเก็ต เพื่อดำเนินการตรวจสอบกรณีดังกล่าว หรือติดต่อสอบถามได้ที่กองสาธารณสุขโรงพยาบาลอบจ.ภูเก็ต โทร 076 354 820